ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมา กินมะม่วงครับมะม่วงเบานะครับวันนี้ลูกสาวทำให้กินในวันนี้ ก็จะมีน้ำม่วงนะครับเราก็จะจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับ เยอะมากๆเลยแล้วก็ น้ำน้ำพริกน้ำจิ้มนะครับ ปลาล้าครับแซ่บๆนัวๆมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องปองปายสุขุสุขคนทั้ง ฝั่งลาวฝั่งไทยภาคต่างประเทศก็ดีครับมากินมะม่วงมื้อนี้ กินให้พี่น้องในเบิงในแย่งกันนะครับ บ่ว่าเวลาง่ายห่างมากินซะเลยครับ ครับ แซ่บเลยพี่น้อง เม็ดใหญ่เลยครับ เห็นพี่น้องช่อง YouTube ช่องใหญ่ๆกินกันก็เลยสิ มาถ่ายพี่น้องได้กินน้ำกัน กินให้แซ่บๆนัวๆครับมื้อนี้ มีตอนปลาร้าด้วยครับ ใส่ปลาร้าตอนปลาร้าด้วย อร่อย แซ่บอีหลี
Okay. Okay. Yeah.
กินท่ามกลาง เสียงนกเสียงกานะครับในยามเย็นนะครับ ยามเย็น ในช่วงสนธยานะครับ ส่วนหลังบ้านครับ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีครับ หลายอีหลี ใหญ่ครับใหญ่อีหลี ตอนใส่เลยพี่น้องตอนปลาร้า ทำยังไง กินได้ทั้งเม็ดเม็ดมันเกิดแซ่บเพื่อกันนะครับ นี่คือตอนปลาร้าพี่น้อง แซ่บอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี่ยเนาะ ภาษาเมืองเลยก็แซ่บอีหลีอีหลีนะพี่น้อง กินมะม่วงเบานะ มะม่วงเบา วันนี้กินมะม่วงเบานะครับให้พี่น้องได้กินด้วยกัน กินให้อิ่มชิมให้รู้รสนะครับ มีทั้งปอกเปลือกและก็ไม่ปอกเปลือกนะ ให้เรากับหิวแล้วก็มากิน กินไปกินมาก็อิ่มครับ พอดีบอกลูกค้าตัดผมไว้ว่ามากินข้าวกันนะครับแต่จริงมากินมะม่วง กินมะม่วงช่วงเย็นนะครับลูกค้าก็รอตัดผมอยู่เรากิน อีกสัก นะครับนาทีสองนาทีเราก็จะอำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กินไปกินมาชักไม่ไหวครับพี่น้อง มันแซ่บอีหลี นะครับ อันนี้เพื่อพี่น้องสุขูสุขคนนะคำสุดท้ายนะนะ คำสุดท้าย เป็นตอนแรกครับวันที่สิบเก้านะครับ ครับ ยังเหลือเยอะอยู่ครับท่านผู้ชม คงจะกินไม่ไหวแล้ว ที่เหลือก็ยกให้พี่น้องกินก็แล้วกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ดูลูกค้าแต่ผมก็รออยู่พอดี จะลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังแรงใจให้กับศนจิ๊บก้าวเดินไปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
รำทำเพลง เด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม